สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้อง วันนี้วันที่ 15 กรกฎาคมวันศุกร์นะครับ วันเสาร์ครับวันนี้วันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคม 2023 วันนี้เราฉลอง นักบุญบอนาเวนตูราพระนักปราชญ์และพระศาสนจักรนะครับ ประวัติของท่านและก็ วีรกรรมของท่านก็มีดังนี้นะครับ ท่านเกิดในคริสตศักราช 1221 แล้วก็มีชีวิตอยู่ถึง 1274 มีฉายาว่านักปราชญ์เทวดา เป็นนักปราชญ์ของพระศาสนาจักรด้วยนะ ท่านเป็นนักเทววิทยาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์พระศาสนจักร รับการยกย่องว่าเป็นผู้ก่อตั้งคณะฟรังซิสกันคนที่สอง โบนาเวนตูราเกิดในครอบครัวขุนนางใกล้เมือง ออเวียโตซึ่ง มีชื่อว่า จิโอวานนีเดอฟิดันซา ท่านเข้าคณะฟรังซิสกันในปีคศ 1243 และได้รับศาสนนามว่าโบนาเวนตูรา พรสวรรค์ด้านสติปัญญาของท่านนั้นเป็นที่ประจักษ์ในไม่ช้า ท่านถูกส่งไปศึกษาที่ปารีสกับนักเทววิทยาชาวฟรังซิสกันที่มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งคืออเล็กซานเดอร์แห่งฮาเลส โบนาเวนตูราได้เป็นอาจารย์ของสำนักศึกษาของคณะฟรังซิสกันในปารีสในปี 1253 แนวคิดทางเทววิทยาของท่านสืบสาย นักบุญออกุสตินมากกว่าอริสโตเติล ท่านเน้นเรื่องความรักยิ่งกว่าการใช้สติปัญญาหาเหตุผล สำหรับท่านแล้วเป้าหมายของความรู้ของมนุษย์รวมทั้งเทววิทยาไม่ใช่เพื่อคิดแต่เพื่อให้รัก <coughs> ในปี 1257 เมื่อบอนาเวนตูราอายุ 36 ปี ท่านรับเลือกเป็นมหาธิการของคณะฟรังซิสกัน ท่านผดุงรักษาอุดมคติของคณะอย่างเข้มแข็ง แต่ท่านก็มีสิ่งที่ต่างไปจากนักบุญฟรังซิส โดยท่านเน้นถึงความจำเป็นที่จะต้องศึกษาเล่าเรียน และดังนั้น จำเป็นต้องครอบครองหนังสือและมีอาคาร ท่านยืนยันให้ชีวิตจิตและในทุกภารกิจ ท่านดำเนินชีวิตเรียบง่ายและเคร่งครัด ท่านต้องรับตำแหน่งสังฆราชอย่างไม่เต็มใจ และมีบทบาทผู้นำในการประชุมสังคายนาลียงครั้งที่สองในปี 1274 ท่านเสียชีวิตที่เมืองลียงในวันที่ 15 กรกฎาคม 1274 นั่นเอง ท่านรับการแต่งตั้งเป็นนักบุญในปี 1482 และก็ถูกประกาศเป็นนักปราชญ์พระศาสนจักรในปี 1588 ครับ เราจะเห็นผู้ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบรรดานักบุญของพระศาสนาจักรเนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะบางคนก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย แต่ว่า มีชีวิต ศักดิ์สิทธิ์มีชีวิตที่ ใกล้ชิดสนิทพระเจ้ามีชีวิตที่อุทิศเพื่อผู้อื่นและปฏิบัติตามที่พระเยซูเจ้าสอนใช่ไหมตัวอย่างนักบุญโยฮันมารีเวียนเนเนี่ยแบบอย่างของพระสงฆ์ ที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มีความรู้เรียนไม่เก่งนะครับแต่ว่าก็เป็น ผู้ที่ มี ผู้เลื่อมใสศรัทธาแล้วก็ ไป ปรึกษาชีวิต จิตชีวิตภายในกับท่านนั้นมากมายนะ เราก็มีนักปราชญ์ของพระศาสนาจักรที่เป็นบรรดานักบุญออกุสตินเป็นต้นใช่ไหม แล้วก็นักบุญบอนาแวนตูราเนี่ยก็เหมือนกันก็เป็นผู้ที่ศึกษา เล่าเรียนเป็นนักปราชญ์เป็นผู้ที่จะคอย อธิบายข้อ สงสัยอะไรต่างๆให้กับมนุษย์ให้กับบรรดาสมาชิกของพระศาสนาจักรในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างแน่นอนก็ยังมีสิ่งที่อธิบายไม่ได้อยู่ดี <coughs> เพราะว่า มนุษย์ก็คงจะอธิบายถึงพระเป็นเจ้าถึงว่า สิ่งที่พระเป็นเจ้าเป็นนั้นไม่ได้ทั้งหมดหรอกก็เป็นเพียงบางส่วนแต่ว่าก็ได้ศึกษาเล่าเรียนและก็ดำเนินชีวิต อย่างดีด้วยการพยายามที่จะสั่งสอนอบรมแน่นอนยึดถือคำสอนของพระศาสนจักรยึดถือ คำสอนของพระเยซูเจ้าเป็นสำคัญและท่านก็แม้จะเป็นนักปราชญ์พระศาสนจักรเป็นคนนักศึกษาเล่าเรียนเรียนเก่งแต่ว่าก็ไม่ได้ ทอดทิ้งสิ่งที่สำคัญด้วยนั่นก็คือการมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์มีชีวิตจิต ศรัทธาที่อาจจะต้องจำเป็นต้องมีกับพระเป็นเจ้ากับพระเยซูเจ้าเพราะฉะนั้น ท่านจึงเจริญชีวิตควบคู่ไปกับการมีชีวิต การภาวนามีชีวิตของกิจศรัทธาต่างๆที่ท่านต้องปฏิบัตินั้นท่านจึงเป็นแบบอย่างของ บรรดา นักศึกษาทั้งหลายบรรดาผู้ที่เป็นนักปราชญ์ทั้งหลาย ว่าชีวิตนั้นมันไม่ใช่เรื่องของการเล่าเรียนอย่างเดียว และแน่นอนชีวิตนั้นจำเป็นต้องเป็นชีวิตที่มีจิต ศรัทธามีความเชื่อมั่นนั่นเองมีความเชื่อความรักในพระเป็นเจ้าในเพื่อนพี่น้องด้วยนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักบุญบอนาแวนตูราท่านไม่ได้เป็นมรณสักขีแต่ว่าได้อุทิศชีวิตของท่านนั้น อย่างเต็มที่ ในอีกมิติหนึ่งคือมิติของ การ อธิบายข้อความต่างๆเพื่อทำความเข้าใจในบางประเด็นบางสิ่งบางอย่างให้กับสมาชิกของพระศาสนาจักรนี่คือสิ่งสำคัญและท่านก็อยู่ใน องค์กรหรือว่าองค์การของการศึกษาตลอดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องก็ขอให้เราใช้ชีวิตนะที่เคยบอกไว้เมื่อไม่กี่วันก่อนบอกว่า Ora et labora หมายความว่าทำงานแล้วก็ภาวนา งานของ นักบุญโบนาเวนตูราก็คือการศึกษาเล่าเรียนการหาความรู้ที่จะอธิบายถึงพระเป็นเจ้าให้เพื่อนพี่น้องมีความเชื่อมีความรักในพระองค์และก็เวลาเดียวกันท่านก็ ไม่ลืมไม่ละทิ้งที่จะสวดภาวนาไม่ละทิ้งกิจศรัทธาต่างๆของท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่ตลอดไปเทอญ